สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2566 การอ่านดวงวันนี้เป็นการอ่านดวงแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นอยากให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เพราะเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แล้วก็คลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 part part แรกคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ที่จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีสิงห์คนมีแฟน 1-15 ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูก่อนนะคะว่าที่ผ่านมามีอะไรที่เกิดขึ้นบางคนความสัมพันธ์อาจจะอยู่ห่างไกลกัน นานๆเจอกันที แล้วก็มีใครบางคนที่ใช้อารมณ์ทะเลาะกันหนักหน่วงพอสมควรนะคะ แต่ก็ สายใยมันตัดไม่ขาด มีการกลับมาง้อคืนดี หรือว่ายังคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ ยังมีความห่วงใยกันอยู่สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎได้ด้วยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนนี้แฟนของราศีสิงห์เขารู้สึกยังไงกับราศีสิงห์นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ จังหวะนี้เหมือนแรงดึงดูดระหว่างกันและกันมันน้อยลงนะคะ ขาดการสนใจขาด การเหลียวแลกันและกัน แต่มีในเรื่องของไฟปรารถนาความหลงไหลได้ปลื้มคุณนะ อาจจะหมายถึงในเรื่องของความหึงหวงกันและกันก็เป็นไปได้นะคะ ยังรักยังหลงยังตัดกันไม่ขาด คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็ง แล้วมันมีในเรื่องของสามดาบที่เกิดขึ้น คุณอาจจะพูดจาอะไรที่ทิ่มแทงจิตใจเขาก็ได้ หรือว่ายังฝังใจในเรื่องความเจ็บปวดที่เขาอาจจะสร้างขึ้นให้กับคุณนะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะแบบร้อนร้อนรุ่มเหมือนเป็นธาตุไฟจริงๆนะคะ ทั้งรักทั้งหึงทั้งห่วง แล้วก็ อยู่ในโหมดที่พยายามอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะ ต่อมาเรามาดูนะคะว่า ครึ่งแรกนี้แฟนราศีสิงห์เขาจะ action อะไรกับชาวราศีสิงห์ สิ่งที่แฟนราศีสิงห์จะ action ด้วยจะมีการติดต่อเข้ามา มีการกลับเข้ามาหานะคะ เดี๋ยวจะมีการเคลียร์ในเรื่องปัญหาที่เราทั้งสองคนทะเลาะกันให้มันจบไปนะคะ เคลียร์พูดคุยกัน มันมีในเรื่องของ passion ความหลงไหลที่ตัดกันไม่ขาด ปรารถนาในตัวราศีสิงห์มากๆ โหยหามากๆเลย แล้วก็เขายังติดค้างอยู่กับคุณนะคะ เรื่องราวต่างๆยังอยู่ใน สถานการณ์ที่ยังไปต่อไม่ได้ ยังถอยจะกลับไปแก้ไขหรืออะไรใดๆก็ยังไม่ได้นะช่วงจังหวะนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะ action อาจจะมีบางเรื่องที่ยังไม่ได้ดังใจชาวราศีสิงห์เขาอาจจะยังไม่แก้ไขยังไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างให้มันชัดเจนดังใจเรานะคะ ต่อมา มันเหมือนยัง move on กันและกันยังไม่ได้ยัง move on ในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะยังคาราคาซังกันอยู่แบบนี้ ต่อมามาดูนะคะว่าความรักราศีสิงห์คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ในครึ่งแรกธันวาคมนี้ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง 9ไม้9ดาบ เดท บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกต่างชาติต่างภาษาพ่อไม้แม่ไม้ได้ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นความรักเก่าที่วนเวียนกันอยู่แบบนี้ตลอดเวลาแล้วก็9เหรียญ ในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องบอกว่าครึ่งแรกนี้ปัญหา toxic ปัญหาที่ปวดหัวปัญหาที่ พวกเราเจอกันมาเนี่ยมรสุมต่างๆนานาเนี่ยมันยังครอบคลุมกันอยู่นะคะพลังงานต่างๆยังครอบคลุมอยู่มีความรู้สึกโกรธรู้สึกไม่พอใจรู้สึกบึ้งตึงรู้สึกไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันและกันสักเท่าไหร่นะคะ พลังงานครอบคลุมและเจ็บปวดกันทั้งสองฝ่ายเคร่งเครียดเครียด นะคะมีปัญหาฝั่งเขาก็เศร้าหนักมากเลยนะคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเศร้าแค่ไหนนะคะแต่เขาก็เศร้ามากๆเขารู้สึกเสียใจ ที่ผ่านมาราศีสิงห์อาจจะมีการ บอกเลิกเขาหรือเปล่านะคะหรือปฏิเสธอะไรเขาหรือเปล่าเขาไม่ปรับปรุงสักทีอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นพลังงานที่วนเวียนอยู่กับตัวเขาอยู่ที่ทำให้เขารู้สึกเครียดเศร้า กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะในขณะที่ราศีสิงห์เองก็อดทนกับคนคนนี้นะ ให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำอีกต่างๆนานานะคะ บรรยากาศเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามามันอาจจะยังไม่ได้สดใสมันอาจจะเต็มไปด้วยความที่เราทั้งสองคนยังมีปัญหากันอยู่นะคะแต่มันมีมุมที่ ราศีสิงห์จะรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นการอยู่กับตัวเอง การอยู่ในมุมหรือในสิ่งที่ชอบการห่างจากปัญหาอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะการเติม energy ให้กับตัวเองดูเหมือนว่าเป็นพลังงานที่มันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะคะทำให้ราศีสิงห์รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักอาจจะมีการพูดคุยกันนะคะแต่ว่าการเข้ามาอยู่ใกล้ๆเอาอกเอาใจหรือหวานออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่มีนะคะ แต่ก็อาจจะมีแบบข้อความหรือสิ่งเก่าๆที่เขาเคยทำกับเราอ่ะที่เขาเคยทำเหมือนเดิมกับเราอ่ะ อาจจะมีส่งเข้ามาบ้างนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อความ ว่าถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับราศีสิงห์เขาจะบอกว่าอย่างไร เรากำลังสับสนและไม่รู้ว่าตัวเราเองต้องการอะไร ต่อมาค่ะ เธอทำเรารู้สึกเหมือนตัวเราต้อยต่ำกว่าคนอื่นๆรอบตัวเธอ ต่อมานะคะ คนเก่าๆของเรายังคงวนเวียนในชีวิตเราและยังตัดกันไม่ขาด บางครั้งเธอก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอสำหรับเธอ ต่อมานะคะ ความรักราศีสิงห์คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ครึ่งแรกธันวาคมนี้ The Snake ค่ะ ช่วงจังหวะนี้ยังไงดี มันอาจจะเป็นความรักที่มีการแข่งขัน หรือบางทีการแข่งขันบางทีมันไม่ได้แข่งขันแค่เรากับคนอื่นนะคะ บางทีมันหมายถึงเรากับเขาก็เป็นไปได้นะคะ ยังต่อสู้แข่งขัน แล้วก็เหมือนบางทีแข่งขันกับตัวเองก็ได้ แข่งขันกันในเรื่องของความรัก การจะทำยังไงให้ความรักนี้สามารถดำเนินต่อไปได้ การจะทำยังไงให้ความรักนี้ ยังดึงดูดกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็สำหรับบางคนอาจจะมีในเรื่องของมือที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ที่ยังคาราคาซังกันอยู่ ที่เขายังตัดไม่ขาด ยังแก้ไขไม่ได้ อาจจะเป็นอิทธิพลของคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้ ซึ่งแต่ละคนจะรู้ดี เพราะว่าเขาลางมันมีมาแล้วตั้งแต่ ใน part ก่อนๆนะคะ ถ้าพวกเราเจอปัญหาในเรื่องของความรักที่มันเป็น 1 2 3 นะคะ หรือบางทีเนี่ย โอเค เขาตกลงเป็นแฟนกับเราแล้ว แต่ยังมีใครบางคนที่อยากจะแหย่มือเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะกำลังที่จะช่วงชิงเอาใจเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ ประสานกันสามัคคีกันยังรักกันปองดองทำให้ความรักเราเหนียวแน่นจนใครก็ไม่สามารถที่จะแทรกแซงเข้ามาได้ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ถ้ายิ่งด่ายิ่งไล่ยิ่งกดดันกันและกันยิ่งทำให้ณจุดนี้มันดูเหมือนว่าไม่ใช่รังแห่งรัก ไม่ใช่ที่ที่มีความสุขอีกต่อไป นั่นแหละมันจะเป็นช่องโหว่ที่มือที่3เนี่ยที่เขาอยากจะช่วงชิงแฟนของเราไปเนี่ย สามารถที่จะแทรกซึมเข้ามาได้ง่ายๆนะคะ ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับราศีสิงห์คนมีแฟน ขอให้ราศีสิงห์คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูนะคะว่า1ถึง15 ธันวาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรมาดูกัน ราศีสิงห์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง 1 เหรียญ 2 ดาบ The Star บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ แล้วก็ 3 เหรียญกับคนที่ไม่ชัดเจน การหยิบยื่นในเรื่องของความรักหรือผลประโยชน์อะไรใดๆนะคะ หรือเราทั้งคู่เจอกันเรา เรารู้สึกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมเป็นอะไรที่ใช่เป็นอะไรที่ถูกใจมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโตหรือค่อยๆดูกันไป ในความที่ไม่ชัดเจนเราทั้งสองคนอาจจะสื่อสารการพูดคุยกันผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่านใดๆก็ตามนะคะซึ่งเวลาคุยกันก็เหมือนแบ่งจิตแบ่งใจ สองแง่สองง่ามไม่ค่อยแน่ใจกันทั้งสองฝ่ายว่าตกลงคิดอะไรยังไงเพราะว่าความรู้สึกมันไม่ได้ถูกเปิดเผยในเรื่องของความรักอยู่ในจังหวะที่โรแมนติกรู้สึกว่าเจอคนที่ใช่เจอคนที่ตามหาคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่หน้าตาดีดูไฮโซหรือผิวขาวๆหน้าหลงไหลเขาอาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลยหรือว่าตัวเขาเองได้พบเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ตามหาคุณและเขายังคงดึงดูดกันและกันบางทีเราอาจจะทำงานร่วมกันหรือเรียนร่วมกันก็เป็นไปได้ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับราศีสิงห์เนี่ยเขารู้สึกอะไรยังไงกับราศีสิงห์ คุณเซ็กซี่มากคุณน่าหลงไหล คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดึงดูดเขาที่เขารู้สึกว่าเขาถอยจากคุณไม่ได้ คุณอบอุ่นคุณใจดี คุณน่าสนใจ เขาหวงคุณเขาไม่อยากให้คุณไปไหน แล้วเขาก็รู้ว่าราศีสิงห์ไม่ชอบเสี่ยงนะคะ เนี่ย10ถ้วยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่เป็นคนแห่งความรักเป็นคนที่สามารถสร้างครอบครัวกับเขาได้รวมไปถึงเขารู้สึกว่าราศีสิงห์เองเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเห็นแก่ความสุข มีพลังงานที่ดีๆอ่ะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมามาดูนะคะว่า ครึ่งแรกนี้คนที่ไม่ชัดเจนอ่ะ เขาจะ action อะไรนะคะ ในตัว10ถ้วยบางทีเราทั้งสองคนอาจจะเคยเป็นแฟนกันมาก่อนก็เป็นไปได้เนาะ คนที่ไม่ชัดเจนสิ่งที่เขาจะ action นะคะ2ถ้วย The Hangman 3ไม้แล้วก็ อัศวินไม้นะคะ เขาจะกลับเข้ามาให้ความสนใจคุณหรือว่าพูดคุยเอาอกเอาใจ รู้ใจคุณนะคะใกล้ชิดมีแนวโน้มอาจจะได้เจอกันเนาะแล้วก็ในปัญหาบางอย่างอาจจะยังแก้ไขไม่ได้หรือบางคนอาจจะติดในเงื่อนไขของเวลาระยะเวลาระยะทางก็เป็นไปได้นะคะบางคนอยู่ห่างไกลกันไงแต่ว่าอาจจะยังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันแบบถูกอกถูกใจแต่ว่า ในเป้าหมายแห่งความรักมันอาจจะยังไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรใดๆนะคะแต่ช่วงจังหวะนี้น่ะเขารู้สึกว่าเขาสนใจในตัวคุณคุณกับเขาอาจจะมีเป้าหมายที่คล้ายกันสนใจในงานประเภทเดียวกันหรือการเรียนประเภทเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นมันยิ่งเป็นตัวจุดชนวนในเรื่องของความสนใจที่เขาสนใจในสิ่งนั้นอยู่และเขาได้มารู้ว่าคุณก็สนใจเหมือนกับเขานะคะดังนั้นมันเหมือนว่าความสนใจระหว่างเราทั้งสองคนน่ะมันมีอะไรที่เหมือนกันมันเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้เขาน่ะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือว่ายิ่งให้ความสนใจกับคุณมากขึ้น อันนี้นะคะ อาจจะมีการติดต่อเข้ามาพูดคุยก็เป็นไปได้นะคะต่อมาเรามาดูนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ในครึ่งแรกธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรราศีสิงห์กับคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ สองไม้ ราชินีถ้วยนะคะ5เหรียญแล้วก็อัศวินเหรียญบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรืออาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันก็เป็นไปได้ ในครึ่งแรกนี้เราแอบส่องแอบมองเขาบ่อยขึ้นหรือว่าอาจจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยอะไรกับเขานะคะดูข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาใช่อยู่ว่าตัวเราเองก็เปิดโอกาสให้เราได้พูดคุยกับคนอื่นแต่ว่าหัวใจเราก็ยังโฟกัสไปที่เขาอยู่นะคะช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะเข้ามาพูดคุยดีๆอะไรกับเราห่วงใยใส่ใจเรานะคะ แล้ว แต่สำหรับบางคนเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของเขาก็เป็นไปได้นะกับคนที่ไม่ชัดเจนดังนั้นมันก็เลยเหมือนขาดการสนใจขาดการห่วงใยกันและกันแต่มันมีอัศวินเหรียญน่ะก็ยังคาดหวัง ได้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเขายังไม่ได้มีแฟนอะไรที่เป็นตัวเป็นตนอย่างชัดเจนนะคะ แล้วสำหรับบางคนเนี่ยช่วงจังหวะนี้เขาพูดคุยได้กับเราด้วยดีนั่นแหละแต่ว่ามันมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินที่เราทั้งสองคนอาจจะต้องไปโฟกัสกันอยู่หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะคะเพราะว่าไปสนใจในเรื่องการสร้างฐานะหาเงินหาทองกันอยู่ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ต้องใจเย็นๆเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อความนะคะถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับราศีสิงห์ตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไร เราอ่านข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกันและทำให้เราเข้าใจเธอมากขึ้นต่อมาค่ะ เราไม่ได้มีคนอื่นเราแค่เหนื่อยกับการทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อยแสดงว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะ ต่อมา เราอยากขอโอกาสจากเธออีกครั้งและครั้งนี้เราจะทำมันให้ดีที่สุด เรามีปัญหาเรื่องการเงินแสดงว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะเงินเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาต้องเร่งรีบหาเลยไม่มีเวลาที่จะมา ใส่ใจในเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือมันอยู่ในโหมดที่เคร่งเครียดอะไรอยู่นะคะอ่ะต่อมา มาดูว่าการ์ด Oracle จะว่ายังไงราศีสิงห์ความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ The Chaser ใครบางคนอาจจะ กลัว ที่จะต้องลงเอยในเรื่องเกี่ยวกับความรักก็เป็นไปได้นะคะ มีใครบางคนที่กลัวที่วิ่งหนี ในเรื่องของการผูกมัดในเรื่องของการที่ จะมีใครเข้ามาในชีวิตกลัวการเปลี่ยนถ่ายกลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงจังหวะนี้ ในเรื่องของความรักอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะเพราะว่ามันเป็นอัศวินเหรียญอาจจะอยากที่จะมั่นคงก่อนมีเงินมีทองอะไรประมาณหนึ่งก่อนเราถึงจะมาคอมมิตกันในเรื่องเกี่ยวกับความรักก็เป็นไปได้ขอให้ราศีสิงห์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีสิงห์คนโสด 1-15 ธันวาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ราศีสิงห์คนโสด ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ บางคนเจอพลังงานแห่งความรักเข้ามาครอบคลุมแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคนที่เกิดวันพุธได้ด้วยเช่นกันมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยอาจจะเป็นช่องทางของโซเชียลนะคะแล้วก็บางคนเองมีคุยคนใหม่เข้ามาแล้วแต่ว่าหัวใจยังติดค้างกับคนเก่าอยู่ยัง move on ไม่ได้ยังตัดใจไม่ได้หรือคนที่เข้ามาเนี่ยเราอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ดีพอนะคะอาจจะมีคนเข้ามาจีบเรานั่นแหละแต่มันเหมือนว่าพลังงานอาจจะไม่ครอบคลุมเท่ากับคนเก่า ในความสัมพันธ์เราอาจจะเกี่ยวข้องกับใครในที่ทำงานหรือที่เรียนหรือที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่เป็นประจำเหล่านี้นะคะเราอาจจะอยู่ในกิจกรรมเดียวกันมีความสนใจเหมือนกันนะคะใครบางคนพยายามที่จะมองเราพยายามที่จะเข้ามาอยู่ร่วมในสิ่งที่เราทำรวมไปถึงตัวเราด้วยถ้าเกิดว่าเราแอบรักแอบชอบใครก็เหมือนว่าเรายังคงทำแบบนั้นซ้ำๆอยู่พยายามที่จะแทรกซึมเข้าไปในชีวิตเขาให้ได้นะคะอ่ะต่อมา มาดูว่า ความรักนะคะในช่วงของ ครึ่งแรกของธันวานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะมาดูพลังงานสิว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะคะ คนโสดราศีสิงห์พลังงานที่เกิดขึ้นบางคนรู้สึกว่าฉันอยากจะนอนนิ่งๆไม่ต้องมีใครแล้วเหนื่อยมากเลยนะคะยังเจ็บปวดอยู่แต่ The Devil เข้ามามันปลุกไฟรักของคุณทำให้คุณโหยหาทำให้คุณรู้สึกว่าอยากใกล้ใครสักคนหรือพลังงานแห่งความรักมันได้จู่โจมและโจมตีคุณเรียบร้อยแล้วคุณโงหัวไม่ขึ้นเลยจากใครบางคนนะ บางคนอาจจะเคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขาเจ้าชู้หรือว่ามีเสน่ห์มากๆมันทำให้เรารู้สึกถอดใจจากเขาแต่ไฟรักมันก็พลุ่งพล่าน คุณไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งเฉยได้อีกต่อไปนะคะมีโอกาสที่จะได้พบเจอพลังงานเหล่านั้นที่เข้ามาปลุกใจพวกคุณถ้าที่ผ่านมาคุณนอนนิ่งคุณรู้สึกว่าคุณไม่สนใจแต่ตอนนี้ใครก็มาขวางคุณไม่ได้หัวใจคุณมันโบยบินไปแล้วนะคะเพราะคนที่เข้ามาเสน่ห์รุนแรงทำร้ายเซ็กซี่เย้ายวนใจมากๆเหลือเกินเขาเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มากๆแต่ต้องดูให้แน่ใจว่าเขามีครอบครัวหรือมีแฟนหรือยังนะคะหรือว่าเขาอาจจะมี FC แฟนคลับเยอะหรือเปล่านะคะมันมีแนวโน้มไงเพราะมันเป็น The Devil แล้วก็10เหรียญนะคะที่อยู่ใกล้กันใครบางคนเข้ามา อาจจะดูเหมือนว่าใส่ซื่อบริสุทธิ์เป็นคนที่ active เป็นคนที่กระตือรือร้นสนใจอายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ อาจจะเข้ามาร่วมงานเพื่อนใหม่ๆก็ได้หรือเข้ามาเรียนเราเพิ่งเจอกันนะอะไรที่ใหม่ๆที่มีเข้ามานะคะ อาจจะเป็นกลุ่มคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะคนที่มาจากต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะมาจากจุดอื่นนะ มีโอกาสที่เราจะรู้สึกถูกใจรู้สึกว่าใช่รู้สึกคนคนนี้โดนเรามากๆเลยนะอิทธิพลของธาตุลม มิถุนตุลกุมอาจจะเข้ามาเกี่ยวกับคุณ ใครบางคนอาจจะดูเหมือนว่ากำแพงในเรื่องของความรักสูงหรือว่าเขาอาจจะเคยผ่านในเรื่องของความรักมาอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าก็ได้นะคะหรือหน้าที่การงานที่ แน่นกว่าสูงกว่านะคะหรือเป็นคนที่เหมือนว่าไม่เปิดใจในเรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วมีอิทธิพลของ ชาวราศีเมษลัคนาเมษเข้ามาเกี่ยวข้องต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยคนที่มีฐานะมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงนะหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยเช่นกันนะ เป็นผู้บริหารระดับสูงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีในเพจช็อปครับอาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนความรู้สึกความรักที่เกิดขึ้นคนที่อายุน้อยกว่า ที่มีเข้ามานะทุกคน บางทีเราอาจจะอายุมากกว่าเขาก็ได้เนาะ สำหรับบางคนนะคะมันมีแนวโน้ม ไพ่เข้ามาค่อนข้างที่จะสูสีเบียดกันพอสมควรนะความรู้สึกใหม่ๆคนใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรัก พลังงานเราอาจจะไปเจอเขา จากในเรื่องของที่ทำงานก็ได้ที่เรียนก็ได้หรืออะไรที่มีเข้ามานะคะอิทธิพล ธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟ7ถ้วย1ดาบมีคนเข้ามามากมายนะคะช่วงจังหวะนี้ราศีสิงห์คนโสดมีเสน่ห์เลือกไม่ถูกเลยนะคะแล้วคุณก็อาจจะหลงไหลได้ปลื้มใครบางคนมากเป็นพิเศษ กลุ่มของธาตุลมเนี่ย มิถุนตุลกุมน่าสนใจมากๆเลยนะคะเขาเป็นคนในสายจริงจังอาจจะเข้ามาแก้ปัญหาอะไรให้กับเราแต่ว่ามันมีกลุ่มธาตุน้ำที่เป็นอะไรที่ห่วงใยคิดถึงเป็นห่วงคำพูดดีๆต่างๆนานาบางทีมันอาจจะโทโทมาเป็นที่คนคนเดียวกันนะคะที่เข้ามาปลุกปั่นพลังงานของคุณทำให้รู้สึกว่าหลงไหลได้ปลื้มมึนเมากับเขามากๆนะคะแต่ว่า เหมือนว่าคุณจะแน่ใจ คุณจะตัดสินใจถูกนะ มองว่าช่วงจังหวะของครึ่งแรกนี้มีแนวโน้มว่าราศีสิงห์จะมีตัวเลือกในเรื่องของความรักมีคนเข้ามารักเข้ามาจีบเข้ามาชอบมีโอกาสที่จะได้ไปทำอะไรที่เราได้รู้จักคนเยอะขึ้นนะแล้วทีนี้เขามาสนใจในตัวเรานะคะเขาเข้ามาจีบราศีสิงห์หรือพยายามที่จะ ทำอะไรบางอย่างที่โชว์ให้รู้ว่าเขาสนใจคุณนะคะ แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นหรือความรู้สึกเดียวเท่านั้นที่ราศีสิงห์ เชื่อมั่น หรือว่าคุณตัดสินใจที่จะเลือกมาเพียงหนึ่งเดียวอ่ะการเลือกของคุณจะเลือกได้ถูกต้องนะคะ มาดูนะคะบทสรุปในเรื่องของความรัก ราศีสิงห์คนโสดจะเป็นเช่นไรนะคะ ครึ่งแรกธันวาคมนี้10ถ้วย6ถ้วย Justice ค่ะ แล้วก็7ดาบนะคะ มองว่าในช่วงครึ่งแรกนี้สำหรับราศีสิงห์บางคนอาจจะยังคิดถึงคนเก่าคนเก่าอาจจะติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็บางอย่างเราต้องการความชัดเจนต้องการอะไรหลายๆอย่างให้มันเคลียร์มีอิทธิพลของคนเก่าแล้วก็คนใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะคะที่เข้ามาตอกย้ำว่าคุณ กำลังจะต้องตัดสินใจหรือต้องเลือกให้ถูกต้องต้องแบบ ใจเย็นๆในการเลือก เราก็มี7ดาบนะคะความสัมพันธ์ที่อาจจะมีใครแวบๆที่เข้ามาพูดคุยกับคุณหรือใครบางคนที่ยังไม่ชัดเจนนะคะใครบางคนที่เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ ในครึ่งแรกนี้ต้องระมัดระวังคนที่เจ้าชู้หรือการกลับมาของคนรักเก่าที่ไม่เคลียร์ ที่อาจจะมีแฟนไปแล้วแต่กลับเข้ามาทักทายหรือกลับเข้ามาพูดคุยอะไรกับเรานะคะดังนั้นมองว่าพลังงานแห่งความรักเกิดขึ้นที่คนโสดราศีสิงห์มากนะมีทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาพูดคุยแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องดูใจกันให้ดีๆนะคะว่า เป็นรักซ้อนอะไรหรือเปล่าเนาะ อ่ะทีนี้มาดูข้อความเกี่ยวกับความรักที่มีให้กับคนโสดราศีสิงห์นะคะมีอะไรบ้างในช่วงจังหวะนี้ สิ้นสุดทางเพื่อน friend zone คู่บุญบารมี ถ้าเธอชอบก็บอกมาสิ เราจบกันแค่นี้เถอะ goodbye ต่อมา มันอาจจะมีใครบางคนไงที่เอ้ยสุดท้ายจับไตได้ว่า เป็นคนที่เจ้าชู้คบใครหลายคนนะคะแล้วคุณพอคุณจับได้ปุ๊บเขาก็ งั้นจบกันแค่นี้นะฉันกะว่ามาคุยขำๆอะไรประมาณนี้แล้วก็จากไปนะคะแต่หนึ่งในพลังงานเหล่านั้นมันมีคนที่เป็นคู่บุญบารมีคุณนะเนี่ย10ถ้วยที่เกิดขึ้นภาพแห่งครอบครัว ภาพแห่งคู่รักภาพแห่งความสุขนะคะที่เข้ามา ต่อมา มาดูนะคะความรักราศีสิงห์คนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งแรกนี้นะคะ เดท การจบ หรือการเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆอาจจะกลับคืนเข้ามาคนเก่าๆนะคะหรือเป็นช่วงจังหวะที่จบปัญหาการพูดคุยการเคลียร์ปัญหาใครบางคนที่ toxic อาจจะถูกจับได้ในช่วงจังหวะนี้แล้วถูกตัดจบไปแล้วใครบางคนที่เราอาจจะเคยมีปัญหาอะไรกันอาจจะกลับเข้ามาพูดคุยเคลียร์ใจกันใหม่แล้วก็จบปัญหาเพื่อที่จะเริ่มต้นกันใหม่หรือเติบโตกันใหม่ในเรื่องราวของความรักก็เป็นไปได้ขอให้ราศีสิงห์คนโสดมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ